สวัสดีครับ ผมนายสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็ก เทศบาลตำบลมวกเหล็กได้เริ่มก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุเมื่อปีพ.ศ. 2557 ได้จัดตั้งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2557 เราจะได้จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นตามลำดับได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสระบุรีและกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีให้ติด1ใน 14 ในการคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่องในจังหวัดสระบุรีเพื่อให้การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลมวกเหล็กมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งปีงบประมาณโดยมีการเรียนการสอนทุกวันจันทร์ของสัปดาห์กิจกรรมที่โรงเรียนผู้สูงอายุของเราได้ถอดบทเรียนออกมาทุกสัปดาห์ทุกวันจันทร์นะครับการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะแบ่งเป็นด้วย3หลักสูตรด้วยกันหลักสูตรที่1ก็คือหลักสูตรการดูแลสุขภาพนะครับหลักการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนี้ก็จะดูแลในเรื่องของการทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะการดูแลการใช้ยารวมถึง การดูแลต่างๆนะครับหลักสูตรที่2นะครับที่หลักสูตรที่เราได้เรียนกันมาก็คือการส่งเสริมอาชีพของผู้สูงอายุในเรื่องของการทำอาหารในเรื่องของการทำขนมไทยการดอกไม้ประดิษฐ์หรือว่าการทักปักถักร้อยต่างๆส่วนหลักสูตรที่3เป็นหลักสูตรนันทนาการเป็นการร้องเพลงบริหารปอดการเต้นคาวบอยซึ่งเป็นการพื้นถิ่นของทางเทศบาลตำบลมวกเหล็กที่มีเอกลักษณ์ในเมืองเป็นเมืองคาวบอยในการเลี้ยงโคนมครับซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็มีการต่อยอดมีการเต้นคาวบอยซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของพวกเราผู้สูงอายุก็ทำด้วยดีตลอดมาผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลมวกเหล็กแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มติดบ้านกลุ่มติดเตียงและกลุ่มติดสังคมผู้สูงอายุที่ติด สังคมก็จะออกมา ร่วมกิจกรรมของทางเทศบาลโดยตลอด ส่วนกลุ่มที่2นะครับกลุ่มติดเตียงซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสงสารมากนะครับกลุ่มติดเตียงนี้ก็คือมีโรคประจำตัวนะครับกลุ่มติดเตียงนี้เราก็จะมีทีมหมอครอบครัวเราสร้างทีมหมอครอบครัวเรามีอสมเราก็มีกรรมการชุมชนที่จะออกไปเยี่ยมอยู่เป็นประจำกลุ่มติดเตียงนี้นะครับทางเทศบาลตำบลมวกเหล็กนะครับได้เห็นเล็งเห็นความสำคัญเราก็ได้ตั้งศูนย์ ร่วมสุขศูนย์กายภาพบำบัดเพื่อที่จะดูแลกลุ่มติดเตียงเหล่านี้โดยทุกวันพุธนะครับเราก็จะมี นักกายภาพบำบัดเข้ามาอยู่ใน ศูนย์ร่วมสุขของเราเพื่อที่จะทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ที่ติดเตียงเนี่ยได้ออกไปสู่สังคมได้อย่างช่วยเหลือตัวเองได้อย่างมีความสุขทางเทศบาลก็มีการตั้งศูนย์ร่วมสุขสาธารณสุขชุมชนของเราขึ้นมาโดยการทำ MOU กับโรงพยาบาลมวกเหล็กนะครับมีการตรวจไข้มีการตรวจโรคเรื้อรังตอนนี้ล่นระยะเวลาปกติต้องไปหาหมอตั้งแต่ตี 5แต่พอมาศูนย์สาธารณสุขชุมชนของเรามาตั้งแต่8โมงไม่เกิน5โมงเช้าตรวจเสร็จรับยากลับบ้านได้เลย